การที่เราเชื่อนะคะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราอยากจะให้จิตของเรานะคะ เขาได้เชื่ออย่างที่สมองของเราเชื่อนั้นเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราได้รู้ถึงความรู้สึกของความเชื่อนั้น และมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นนะคะ ไปประทับประทาบในในจิตของเราในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วสิ่งนี้แหละนะคะ มันจะทำให้เราได้ดึงดูดเอาสิ่งที่เราเชื่อนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วการที่จะทำให้จิตของเราเชื่อนะคะ เราก็ต้องออกไปลงมือทำในสิ่งที่เราเชื่อ ถ้าสมมุติว่าเราเชื่อว่าผู้คนมากมายนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลและก็สนับสนุนในสิ่งที่เราทำเนี่ย แน่นอนนะคะ เราก็ต้องออกไปลงมือทำพอออกไปลงมือทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วต้องทำด้วยความสุขด้วยนะคะ ความสุขทำด้วยใจ แล้วพอเราทำแบบนี้มันก็จะเกิดผลลัพธ์ขึ้นมา แล้วทีนี้มันถึงจะกลายเป็นการเชื่ออย่างที่แบบว่าไม่แค่เชื่อเฉยๆ ไม่ได้แค่เชื่อเฉยๆนะคะ แต่เชื่อเพราะว่าเราได้ลงมือทำ เราได้ออกไปใช้ชีวิต ออกไปมีประสบการณ์ พอเราเชื่อถึงขั้นว่านะคะ เราได้เจอกับตัวเราจริงๆ เจอกับเหตุการณ์นั้นได้ประสบกับความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราให้เราดึงสิ่งที่เราปรารถนา ทำให้เราใช้ความเชื่อที่เราเชื่อว่าเรามีผู้คนช่วยเหลือเกื้อกูล นั้นมันเป็นความจริง มันก็จะทำให้เราทำซ้ำได้ มันจะทำให้เรามีความสุข มันจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือประสบการณ์ของตัวเอง อย่ามัวแต่เชื่ออยู่แต่ว่าไม่ออกไปใช้ชีวิตไม่ไปลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ความเชื่อนั้นมันก็จะเป็นแค่ความเชื่อเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ไปประทับประทาบในจิตของเราในจิตใต้สำนึกของเราก็ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้ความเชื่อของตัวเองให้มันเป็นประโยชน์โดยการลงมือทำแล้วทำให้มีความสุขแล้วชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไป ขอบคุณค่ะ Love you.